เลนส์โปรเกรสซีฟ Essilor ราคาเท่าไหร่ ดีจริงไหม มีทั้งหมดกี่รุ่น รับชมได้เลยค่ะ โดยเลนส์โปรเกรสซีฟ Essilor มีทั้งหมด 4 รุ่นค่ะ รุ่นท็อปได้แก่รุ่น Varilux XR Series รุ่นรองท็อป รุ่น Varilux Visio รุ่นที่ 2 Varilux Comfort Max และรุ่นเริ่มต้น Varilux Liberty ค่ะ โดยราคาเลนส์เริ่มต้นจะอยู่ที่ 12,900 บาท และราคาเพิ่มสูงขึ้นตามรุ่นขึ้นไปค่ะ โดยรุ่นสูงสุดรุ่นท็อป Varilux X Series ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 34,500 บาท โดยที่ยังไม่เพิ่มออปชันเสริมเพิ่มเข้าไปค่ะ โดยออปชันเสริมที่เพิ่มเข้าไปในเลนส์โปรเกรสซีฟ Essilor สามารถเพิ่มได้ดังนี้ 1. เพิ่มให้เลนส์ย่อบางลงได้ตั้งแต่ 1.5 1.6 1.67 และ 1.74 2. เพิ่มให้เลนส์เป็นโค้ดป้องกันแสง UV และสามารถเพิ่มให้เป็นเลนส์ป้องกันแสงสีน้ำเงินได้ 3. เพิ่มให้เลนส์เป็นเลนส์เปลี่ยนสีได้ถึง 7 สี 4. สามารถเลือกโครงสร้างเลนส์ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเลนส์ standard ที่เป็นโครงสร้างมาตรฐานยุโรป โครงสร้างเลนส์ RCO โครงสร้างมาตรฐานเอเชีย หรือจะเลือกเป็นโครงสร้างเลนส์ F360 โครงสร้างเฉพาะบุคคลไปเลยก็ได้ค่ะ